สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ 5 ธันวาคม 2566 มานำเสนอครับ ปฏิทินใจไทยทั้งชาติ ยากนะ และเป็นไปไม่ได้เลยที่วันที่ 5 ธันวาคมจะเลือนหายไปจากจิตใต้สำนึกคนไทยตราบเท่ามีลมหายใจ ยามเหนื่อยยาก ทุกทับถมครั้งใด ยากไขว่คว้าสิ่งใดยึดเกาะ พลันภาพพ่อบนฟ้าผุดขึ้นมาในห้วงจิต พ่อพระเสโทท่วมสะพายกล้อง ถือแผนที่แผ่นใหญ่ เสด็จลุยน้ำลุยโคลนลุยป่า ทรงนำหน้าไปในทุกถิ่นทุรกันดาร สำรวจสภาพดินแหล่งน้ำเพื่อชีวิตการทำกินที่ดีขึ้นของพระสงฆ์นิกร ครั้งนั้น ความเหนื่อยล้าทุกข์ท้อแท้พลันหาย ความฮึกเหิมฮึดสู้ราวปาฏิหาริย์พลันเกิดขึ้นแทน ในเมื่อพ่อบนฟ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ยังทรงตรากตรำลำบากเพื่อคนอื่นขนาดนี้ แล้วเราแค่ธุลีใต้เบื้องพระยุคลบาทพ่อจะทุกข์ยากลำบากเหนื่อยบ้าง ตามครรลองชีวิตแค่นั้น ท้อแท้สำอางสำออยช่างน่าละอายนัก ผมเกิดมาตั้งแต่จำความได้ พ่อบนฟ้าไม่เคยทอดทิ้งประชาชนของพระองค์เลย เสด็จเวียนไปประทับอยู่กับประชาชนทั้งเหนืออีสานใต้ มากกว่าประทับอยู่ในพระราชวังสวนจิตรลดา ผมจำได้ดีว่าหลังจากพ่อบนฟ้า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จประพาสสหรัฐอเมริกายุโรปรวม 14 ประเทศเมื่อ 63 ปีที่แล้ว เป็นเวลานาน 7 เดือน คือจาก 14 มิถุนายน 2503 และเสด็จนิวัตประเทศไทยเมื่อ 18 มกราคม 2504 จากนั้นแล้วพ่อหลวงไม่เสด็จออกนอกประเทศอีกเลย ทรงใช้เวลาตลอดพระชนชีพ สุขทุกข์อยู่กับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ในประเทศ การเสด็จประพาส 14 ประเทศครั้งประวัติศาสตร์นั้น พ่อบนฟ้าทรงมีพระราชดำรัสอำลาประชาชนใจความตอนหนึ่งว่า ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย เมื่อปีใหม่ ข้าพเจ้าได้แจ้งให้ทราบแล้วว่า ประเทศต่างๆได้เชิญให้ไปเยี่ยมเป็นทางราชการ บัดนี้ถึงกำหนดที่ข้าพเจ้าและพระราชินีจะได้ไปประเทศเหล่านั้น พรุ่งนี้จะออกเดินทางจากกรุงเทพไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาก่อน แล้วจะไปประเทศอื่นๆในยุโรปอีก 13 ประเทศ การไปต่างประเทศคราวนี้ ก็ไปเป็นทางราชการแผ่นดิน เป็นการทำตามหน้าที่ของข้าพเจ้าในฐานะเป็นประมุขของประเทศ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าในสมัยนี้ ประเทศต่างๆไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่เสมอ จะว่าชนทุกชาติเป็นญาติพี่น้องกันก็ว่าได้ จึงควรพยายามให้รู้จักนิสัยใจคอกัน ทั้งต้องผูกน้ำใจกันไว้ให้ดีอีกด้วย ไกรฤกษ์นานา นักวิชาการอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ยุโรป เล่าถึงเบื้องหลังพระราชกรณียกิจรัชกาลที่ 9 ในนานาประเทศ ไว้ในงานครบรอบ 60 ปีของการเสด็จเยือนสหรัฐยุโรปตอนหนึ่ง และนพพรวงศ์อนันต์ BBC ไทยบันทึกเป็นข่าวดังนี้ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้ชนะสงครามพยายามจัดระเบียบโลกใหม่ พร้อมกับรุกคืบกินแดนของหลายประเทศ ในยุคแห่งการแสวงหาเอกราชจากประเทศเจ้าอาณานิคม จึงปะทะกับขบวนการท้องถิ่นปลดแอกที่รับอุดมการณ์คอมมิวนิสต์มาใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้ ส่วนประเทศในเอเชียที่เพิ่งพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตก ต่างพะวักพะวนและตกลงกันไม่ได้ว่าจะใช้ระบอบการปกครองแบบไหน แม้บริบทไทยต่างจากชาติอื่น ไม่ต้องต่อสู้เพื่อเอกราชจากเจ้าอาณานิคม แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า สงครามโลกครั้งที่สองกระทบเสถียรภาพทางการเมืองของไทยอย่างยิ่งยวด ระหว่างกลุ่มการเมืองที่ยืนเคียงข้างฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยปรีดีพนมยงค์ กับกลุ่มที่สนับสนุนฝ่ายอักษะนำโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม ทว่าความขัดแย้งของฝ่ายปรีดีจอมพลป.ถูกสกัดด้วยการยึดอำนาจของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2500 นำไปสู่การกวาดล้างผู้สนับสนุนของทั้งสองฝ่าย และการกระชับสัมพันธ์กับสหรัฐ ขณะเดียวกัน ภาพลักษณ์ไทยในสายตาโลกตะวันตกยังไม่สู้ดีนัก เป็นเพราะไม่มีใครอยากเปิดบ้านต้อนรับไทยในฐานะพันธมิตรของญี่ปุ่น แต่ขณะเดียวกัน สยามก็ไม่เคยประกาศสงครามกับสหรัฐมาก่อน เหตุที่สหรัฐเป็นประเทศแรกที่เสด็จเยือน เพราะในเวลานั้นสหรัฐถือเป็นพี่ใหญ่เป็นอภิมหาอำนาจ มีความสำคัญสูงสุดในเชิงสัญลักษณ์ และกลายเป็นใบเบิกทางไปสู่ยุโรป นอกจากนี้ไทยเป็นพันธมิตรทางสนธิสัญญาชาติแรกของสหรัฐในภูมิภาคนี้ และเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ขาดหายไปถึง 29 ปี นับจากในหลวงรัชกาลที่ 7 เสด็จประพาสในปี 2474 ที่สำคัญเป็นการประกาศว่าไทยเป็นประเทศที่อยู่ในค่ายของโลกเสรีอย่างเต็มที่ เราพูดกันตามประสาคนมีความรู้สึกนึกคิดก็จะเห็นว่า การเป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้น ใช่ว่าจะสุขสบายอย่างที่บางคนเข้าใจและพูดจา จริงๆแล้ว การเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงทศพิธราชธรรมนั้นคือพระผู้แบกรับภาระแบกแผ่นดิน หรือพูดอีกที คือพระผู้แบกรับสุขทุกข์ในความเป็นชาติ เพื่ออาณาประชาราษฎร์ได้อยู่เป็นสุขเอกราชเสรี เราทั้งหลายผู้อยู่ใต้ร่มเงาพระบารมีไม่รู้หรอกว่า แต่ละช่วงกาลเวลาของแต่ละสถานการณ์บ้านเมือง พระเจ้าแผ่นดินจะต้องทรงแบกรับทั้งกายและทางใจหนักหนาแค่ไหน ถ้าเราคิดย้อนอดีตและช่วงแต่ละตอนของเหตุการณ์ทั้งภายในภายนอก อันมีผลกับชะตาอนาคตประเทศไทยและค่อยๆลำดับภาพ ประเทศเรารอดและผ่านพ้นวิกฤตแห่งวิบากแต่ละช่วงมาได้ ไม่ใช่เพราะโชคช่วยหรือเพราะบังเอิญ หากแต่ด้วยพระอัจฉริยภาพด้วยพระวิสัยทัศน์และด้วยขัตติยมานะกษัตริย์แห่งพ่อบนฟ้าของเราโดยแท้ ชาติไทยในร่วมศตวรรษนี้จึงทำรงเอกราชเสรีพึงพังอาจเป็นหนึ่งในชาติก้าวหน้าสู่ระดับอารยชาติในโลกได้ ที่ผมกล่าวเช่นนี้ได้ใช่ว่าพูดเอง หากแต่มีวาสนาได้พบพานหลายๆท่านที่ได้ถวายงานใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทและเล่าบางเรื่องบางเหตุการณ์ให้ฟัง กระทั่งในช่วงสถานการณ์สู้รบชีวิตต่อชีวิต อย่าง 3-4 วันก่อน มีนายทหารอดีตนักบินท่านหนึ่งมาเยี่ยม เล่าถึงตอนบินถวายอารักขาขณะพระองค์ทรงบุกป่าฝ่าดอย ท่านได้เล่าหลายๆอย่างที่ได้สัมผัสด้วยตัวเองให้ฟัง และสุดท้าย อดีตนักบินท่านนั้นบอกว่า พวกที่คิดชนกับพระองค์ท่านผลบั้นปลายไม่มีดีเลยสักคน คำว่าชนหมายถึงใครที่มุ่งร้ายคิดลบหลู่พระองค์ท่าน ก็ไม่มีใครทำอะไรหรอก แต่มีอันวิบัติเป็นไปเอง เพราะในหลวงท่านเป็นพระโพธิสัตว์ พูดแล้วก็คุยอวดสักนิด ก่อนท่านกลับได้ควักสมเด็จบางขุนพรหมให้ผมหนึ่งองค์ บอกว่าได้มาตอนจอมพลประภาสจารุเสถียรเปิดกรุวัดบางขุนพรหมปี 2500 นี่ต้องบอกว่าด้วยพระบารมีพ่อบนฟ้าโดยแท้ เพราะอดีตนักบินท่านนั้นบอกถึงเหตุที่มอบให้ผมว่า เพราะผมยึดมั่นในชาติ ศาสตร์และสถาบันพระมหากษัตริย์ กราบสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พระผู้เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ กราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพ่อหลวง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พระผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณไพศาลต่อความเป็นชาติไทยดำรง ต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยและผู้เข้ามาพึ่งอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารทั้งหลาย เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพนี้ ข้าพระพุทธเจ้า เปลวสีเงิน ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ